สวัสดีค่ะ มาเจอกับต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามขับสี่นะคะ ก็เป็นสนาม V-Cross นะคะ เป็นสนามที่ไว้ทดลองรถสี่คูณสี่ของเรานะคะ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูเจ้าสี่คูณสี่นะคะ แต่ว่าจะพาไป ทดลองขับในคลิปหน้า แต่วันนี้จะพาไปดูคันที่จอดอยู่ด้านหลังของต้อมนี่ คันนี้เลยนะคะ นี่ขายดีสุดๆนะคะ ยอดฮิตนะคะ เจ้ารุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวต้องพาไปดูนะหน้านะคะ นี่คันนี้เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ มาในรุ่นเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่เลย ต้องบอกก่อนเลยว่าเดิมทีเจ้ารุ่นนี้เขาขายดีของเขาอยู่แล้วนะ ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง วันนี้ต้องพามาดูนะคะสำหรับใครที่แบบว่า อ่ารอลุ้นเจ้ารุ่นนี้อยู่นะ คันนี้นะคะเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าต้องบอกเลยว่าด้านหน้าเนี่ย ตามตรงเลยว่ากระจังหน้าอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าไฟตัดหมอก เดิมไม่มีตัวไฟก็เดิมนะคะ ก็ ที่เปลี่ยนมาที่ต้องเห็นก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นสีดำทูโทนนะคะ เป็นดำเงาตัดกับสีเงินด้านนะคะ นี่ ด้านล่าง นี่เลยให้ดู อ่าให้ดูหน้าตากันก่อนนะคะ นี่หน้าตาของเขานะคะ มาในส่วนของล้อบ้างนะคะ ล้อก็ยังเป็นล้อแบบเดิม ล้อเดิมอยู่นะคะ เป็นล้อกระทะนี่เลยยางบิสโตนของเราเหมือนเดิมนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านข้าง โลโก้ Space Cab ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันเนาะว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ จริงๆเจ้ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่ขายดีนะสำหรับใครที่แบบเน้นเอาไปตกแต่งหรือ เอาไปอ่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ ส่วนมากเนาะ ที่เห็นเห็นกันนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดูกันนะคะ นี่เลย เราต้องให้ดูก่อนนะ ด้านท้ายของเรานะคะก็ว่าเหมือนเดิมนะ ไฟทงไฟท้ายเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย เดี๋ยวต้องพาไปดูภายในนะคะ จริงๆเปลี่ยนน้อยมากเลยนะรุ่นนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ อันนี้ถ่ายเองก็จะแบบสั่นๆนิดนึงนะคะ โอเค ด้านในของเรานะคะ ก็เป็น Open Cab เหมือนเดิม เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เกรดพรีเมียมเหมือนเดิมนะคะ นี่ให้ดู คอนโซลด้านในเป็นสีดำเหมือนเดิมนะ ตัว ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอหน้าจอเปลี่ยนใหม่ หน้าจอไม่ใช่เจ็ดนิ้วละ เป็นแปดนิ้วนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็นี่เลย ตัวหน้าจอของเราเปิดออกมาก็จะเป็น Isuzu แบบนี้ ทุกอย่างมันดูใช้งานง่ายเนาะ ตัว volume อะไรอย่างเงี้ยเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนอะไรก็ง่าย แล้วก็มี ยู เอส บี ที่หน้าจอให้แบบนี้นะคะ จอทัชสกรีนดูต้องว่าดูแบบง่ายขึ้น มาในส่วนของม่านวัดเราปรับเปลี่ยนในตัวตัวหนังสือตรงม่านวัด ให้ดูดูล้ำสมัยดูทันสมัยนะคะ มากยิ่งขึ้นนะสำหรับใครที่แบบว่า นี่กำลังมองรุ่นนี้อยู่นะคะพวงมาลัยแล้วก็ตรงกลางรู้สึกว่าเปลี่ยนใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็น ตัวที่ปรับเปลี่ยนมาเพิ่มมานะคะ ที่ต้องพามาดูเนาะอย่างอื่นต้องว่าก็คล้ายๆเดิมนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะตัวนี่แผงประตูข้าง เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม มาในส่วนของกุญแจนะคะ นี่เลย กุญแจก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะเอาละก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่พามาดูเนาะก็ บอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่า วันนี้เราก็เลยพามาดู มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะก็อยากเอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้ารุ่นนี้อยู่ก็ทักสอบถามต้อมเข้ามาได้นะคะ หรือยังสนใจรุ่นเก่าอยู่ก็ทักสอบถามต้อมเข้ามาได้นะคะ นี่เลย ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ของเรานะคะ เดี๋ยวราคาค่าตัวเดี๋ยวต้อมจะส่งไว้ในเพจผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะว่าเจ้ารุ่นนี้ราคาปรับเพิ่มมาเท่าไหร่บ้างนะคะ วันนี้ลา เอฟ ซี กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวต้องพาไปทำอะไรต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ